สวัสดีครับผม PaylayLoper นะครับ ก็วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ อินทิเกรต กันนะครับ โดยเรื่องของ อินทิเกรต นะครับผมก็จะเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องต่อท้ายจากต่อจากเรื่อง differential หรือหรือที่หลายคนเรียกว่า diff กันนั่นเองนะครับผมซึ่ง diff มันก็คืออะไร เรื่องของการหาความชันณจุดต่างๆนะครับผมทีนี้คือหลายๆคนก็อาจจะเรียนมาแล้ว หรืออาจจะยังไม่เรียนเรื่อง อินทิเกรต แล้วแล้วสงสัยว่า อินทิเกรต เป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของเบื้องต้นสุดๆของการ อินทิเกรต นะครับผมโดยที่ยังไม่เข้าสูตรยังไม่เข้าอะไรทั้งนั้น หรือว่าการแปลงสมการอะไรทั้งนั้น วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของแนวคิดหรือว่าคอนเซปต์ของการ อินทิเกรต กันนะครับผมเอ่อก่อนอื่นเราจะมาคุยกันก่อนนะครับว่า อินทิเกรต คืออะไรนะหลายๆคนก็คงจะตอบได้ว่าแบบเป็นการหาพื้นที่ใต้กราฟ หรือว่าเป็นการที่เป็นส่วนกลับก็เป็นไม่ใช่ส่วนกลับ มันเป็น anti diff นะครับผมซึ่งจะบอกได้เลยนะครับว่าคำตอบเหล่านี้ถูกนะครับผมถูกส่วนหนึ่งแต่ก็ไม่ได้ถูกทั้งหมดนะจริงๆแล้วก็ด้วยความด้วยคอนเซปต์ของ อินทิเกรต นะครับคือเราต้องสังเกตนะครับว่ามันมีคำว่า อินทิเกรต นะครับ อินทิเกรต โดยส่วนใหญ่นะครับก็มันหมายถึงเรื่องของการเอาอะไรสักอย่างมารวมกันหรือที่เรียกว่าเป็น sum นะสัญลักษณ์ อินทิเกรต อ่ะมันเป็นรูปถั่วงอกเนาะมันก็นักคณิตศาสตร์ตอนนั้นก็คงจะตั้งไว้เพื่อที่จะคล้ายทำให้มันรูปร่างมันก็คล้ายๆตัว S นะเนาะซึ่งจริงๆแล้ว อินทิเกรต มันก็คือมันคือเรื่องของการรวมกันของผลคูณที่ต่อเนื่องนะครับผมแน่นอนนะครับว่าสมัยก่อนเนี่ยเขาได้มีการคิดนะครับว่าเราจะหาเส้นรอบวงกลมยังไงนะครับผมซึ่งเส้นรอบวงกลมที่แน่นอนนะครับว่าวงกลมอ่ะมันเป็นเส้นโค้งเส้นโค้งมันวัดแล้วมันไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นวัดในเรื่องของสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมอะไรเงี้ยแน่นอนว่าวัดได้สบายๆเลยแต่สำหรับที่เป็นสำหรับวงกลมเนี่ยแน่นอนว่าเป็นอะไรที่ยากมากๆนะครับผมเขาก็เลยใช้เทคนิควิธีการที่เรียกว่าการหั่นพิซซ่าหั่นหั่นไปเรื่อยๆหั่นตอนแรกก็หั่นเป็นสี่ใช่ไหมแล้วมาแบบมาวัดดูแล้วหั่นเป็นแปดอีกรอบนึงหั่นเป็นแปดหั่นเป็นสิบหกหั่นไปเรื่อยๆจนมันเล็กที่สุดนะจนมันหลายๆชิ้นเลยเขาก็สังเกตแล้วว่าค้นพบว่ายิ่งหั่นเล็กเท่าไหร่ยิ่งมีค่าที่ใกล้เคียงกับความเป็นจริงมากเท่านั้นนะครับผมซึ่งแน่นอนนะครับว่าเขาอาจจะไม่ได้ใช้ไม้บรรทัดวัดอะไรขนาดนั้นเขาก็ใช้สิ่งที่เรียกว่าเป็นคณิตศาสตร์นี่แหละเขาก็มานั่งคำนวณคำนวณคำนวณเป็นสมการอะไรก็ว่าไปนะครับไม่รู้ว่ามีหรือยังนะครับผม ซึ่งก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ เรื่องของ integrate นะครับ เริ่มเริ่มแรกก็เกิดขึ้นจากการแบ่งวงกลมนั่นเองนะครับ เออหลังจากที่ผมได้ทำความรู้จักกับวงกลมแล้วนะครับ ก็จะได้สังเกตแล้วนะครับว่าจริงๆแล้ว integrate เนี่ยสามารถที่จะรวมอะไรก็ได้นะครับผมไม่ไม่จะคือคือมันก็ไม่ได้ติดเรื่องของการที่แบบหาพื้นที่ใต้กราฟอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถที่นำ integrate มา มารวมอะไรที่เป็นเขาเรียกว่าเป็น เส้นรอบวงกลม เส้นโค้งอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าอะไรต่างๆอย่างเงี้ยได้ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างของการที่นำอะไรสักอย่างมารวมกัน แต่ว่ามันจะเป็นในลักษณะของเป็นที่เป็น discrete ซะหน่อยนะครับผม ก่อนอื่นนะครับเราจะมาอธิบายเรื่องของกราฟกราฟหนึ่งนะครับที่เป็นเรื่องของ ยอดวิวแล้วกันนะครับผม สมมติว่าเราก็จะกำหนดโจทย์นะครับว่าเรามีกราฟดังนี้นะครับผมเราก็จะมีตั้งแต่ศูนย์ถึงสามชั่วโมงเนี่ยเราจะได้รับ เราจะมี อัตรายอดวิวอยู่ประมาณเจ็ดวิวต่อชั่วโมงนะครับผม ส่วนตั้งแต่สามถึงสิบสองชั่วโมงเนี่ยมันก็จะมีสองวิว สิบสองถึงสิบหกก็จะมีสามวิวแล้วสิบหกถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงก็จะมี มันก็จะมีสิบห้าวิวต่อชั่วโมงนะครับผมซึ่งแน่นอนนะครับว่าไอ้ข้อมูลพวกนี้เราสามารถที่จะทำเป็นตารางได้นะครับผมก็จะเป็นชุดข้อมูลชุดหนึ่งนะครับผมและ แล้วโดยปกติแล้วถ้าเกิดสมมติว่าเราเราอยากจะหายอดวิวรวมในหนึ่งวันหนึ่งวันนั้นๆนะเราสามารถที่จะทำได้โดยการใช้ สิ่งที่เรียกว่าเป็น summation นะครับผมนะ อันนี้ก็จะเป็น summation ทั้งสี่ตัวเลยชุดข้อมูลสี่ตัวนั้นเราสามารถที่จะ sum เราก็จะคูณเสร็จปุ๊บคูณแล้วก็ sum ออกมาได้เป็นยอดวิวอีกทีหนึ่งนะครับผม ให้ลองคิดดูนะครับว่าถ้าเกิดสมมติว่า integrate มันคือการระบายสี มันจะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับ อพอระบายเสร็จปุ๊บแล้วเราก็มานั่งนับนับนับทีละบล็อกอีกทีหนึ่งนะครับว่า ยอดวิวทั้งหมดจริงๆแล้วมัน เท่าไหร่นะครับผม มาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับผมก็จะเป็นตัวอย่างของ ในเกมแล้วกันนะครับผมก็จะเป็นเกม Need for Speed Payback ที่ผมเล่นนะครับผมก็ แน่นอนนะครับว่า มันเป็นเรื่องของความเร็วเนาะเราก็สามารถที่จะแปลงจากกิโลเมตรเป็น เมตรต่อวิได้นะครับผมเราก็จะมีการแคปหน้าจออยู่สองส่วนนะครับผมอย่างแรกเลยนะครับก็คือ เราจะมีความเร็วอยู่หนึ่งร้อยแปดสิบสองกิโลเมตรต่อชั่วโมง ตั้งแต่ศูนย์ถึงหนึ่งวิ และหนึ่งถึงสองวิ มีสองร้อยสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงสองถึงสามวิมีสองร้อยยี่สิบหกกิโลเมตรต่อชั่วโมงเราสามารถนำความเร็วเหล่านั้นไปแปลงเป็นเมตรต่อวิได้นะครับผมและ แน่นอนนะครับว่า ส่วนต่างเนี่ยมันมีอยู่หนึ่งวินะครับผม เราสามารถที่จะเอา เลขด้านขวาลบกับเลข ด้านซ้ายลบกันแล้ว ก็คือหนึ่งเท่ากันเราสามารถนำเมตรต่อวิเนี่ยคูณด้วยหนึ่ง ทั้งสามตัวเสร็จปุ๊บแล้วก็เอามารวมกัน ก็รวมกันแล้วได้เป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเมตรในสามวินาทีก็ได้แล้วเจ็ดสิบเมตรนี่ก็จะเป็นเรื่องของตัวอย่างของ สิ่งที่เรียกว่าเป็น summation นะครับผม แต่ที่พูดไปทั้งหมดนะครับผมแน่นอนนะครับว่ามันก็ไม่ได้เป็นฟังก์ชันทางคณิตศาสตร์หรอกเนาะซึ่งมันก็จะเป็นการ การรวมกันปกติเลยนะครับ ในรูปแบบ discrete นะครับผม โดยปกติแล้วในในในเซนเซอร์ที่ใช้กับสายงานที่เป็น ไอ โอ ที นะครับ มันก็จะเป็นการ record เป็นที่เป็น discrete นะครับผม มันเป็น discrete อย่างเดียวเลยนะครับผม ซึ่งก็ จะจะทำให้มันต่อเนื่องอะมันก็คงจะไม่ไม่ค่อย <laughs> ไม่ค่อยมันมีข้อจำกัดเยอะนะครับผมพูดง่ายๆนะครับผม ทีนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ Riemann sum กัน ซึ่งมันก็จะเป็นต้นตอของสิ่งที่เรียกว่าเป็นจะใช้กับตัวที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นฟังก์ชันที่เป็น continuous เราจะมีการประมาณพื้นที่ใต้กราฟนะครับผมโดยการที่จะใช้เป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็น Riemann sum ก็คือเราจะสมมุติว่าเรามีสี่เหลี่ยมที่เป็นแบบแนวตั้งอะเนาะสี่เหลี่ยมแนวตั้งมีความกว้างเป็น delta x เท่าเท่ากันนะครับผมแนวคิดของตัวนี้นะครับก็คือเราก็นำนำฟังก์ชันไปคูณกับ delta x ได้เป็นสิ่งที่เรียกเป็นพื้นที่ส่วนหนึ่งออกมา และเอามารวมกันจนถึงสุดทาง เราจะเรียกสิ่งนี้ว่าเป็น Riemann sum นะครับผม ทีนี้เราก็ต้องมาเอ๊ะกันก่อนนะครับว่าตัวนี้มันไม่ได้เป็นเรื่องของการการหาพื้นที่ เป็นการหาพื้นที่ที่ accurate ที่สุดแต่ไม่ได้เที่ยงตรงขนาดนั้นนะครับผม ทีนี้เรื่องของความเที่ยงตรงอะแน่นอนว่ามันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแล้วแต่ว่าโดยคลิปนี้เนี่ยผมก็จะไม่ได้พูดถึงเรื่องของความเที่ยงตรงนะครับผมจะพูดถึงเรื่องของการประมาณอย่างเดียวนะครับ ทีนี้เรามาสังเกตดูกันก่อนนะครับว่า ถ้าเกิดสมมติว่าเราจะใช้ที่เป็นเซมสมการตัวหนึ่งที่เป็น x กำลังสองเราอยากจะหาพื้นที่ใต้กราฟจะหายังไง เราก็จะมีการแบ่งสิ่งที่เรียกว่าเป็น step size เนาะซึ่งเราก็จะมีกราฟทางด้านหลังนะครับผมก็จะเป็น step size เท่ากับหนึ่งนะครับผมพูดง่ายๆก็คือเราจะมีการเปรียบเสมือนสิ่งที่เรียกว่าเป็นการวัดค่า คล้ายๆกับเกม Need for Speed Heat Need for Speed Payback ตอนนั้นนะครับผมก็จะวัด สาม วิ วิที่หนึ่งแคปมาวิที่สองแคปหน้าจอมาวิที่สามแคปหน้าจอมาไอตัวเนี้ยมันก็จะวัดทีละหนึ่งวินะแล้วพอวัดเสร็จปุ๊บมันก็จะเห็นได้เลยนะครับว่าวิที่หนึ่งเนี่ยมันวัดถึงเท่าไหร่หนึ่งนะครับมีค่าเป็นหนึ่ง x เท่ากับสองมีค่าเป็นสี่ x เท่ากับสามมีค่าเป็นเก้าแล้วก็จะขีดขีดขีดไว้เลยนะครับแล้วก็ถ้าจะให้เปรียบง่ายๆนะครับผมก็คืออินทิเกรตเป็นการระบายสีเนาะแล้วก็ระบายระบายลงไปนะเราก็จะได้พื้นที่ส่วนหนึ่งออกมา ทีเนี้ยมันก็จะมีกราฟตรงด้านหน้านะครับที่เราสามารถที่จะแบ่งได้ว่าเป็น ศูนย์จุดห้า หนึ่งจุดห้า สองจุดห้า นะครับผมแน่นอนนะครับว่าตัวแรกเนี่ยก็ก็จะเป็น ศูนย์จุดสองห้า เราก็วางวางวางไป สิ่งที่สังเกตนะครับก็คือตั้งแต่ step size ตั้งแต่หนึ่งกับ step size ที่เป็น ศูนย์จุดห้า เนี่ยความแตกต่างของมันก็คือ เมื่อแบ่ง step size ที่น้อยลงเรื่อยๆเนี่ยเราสังเกตได้เหมือนสิ่งที่เรียกว่าเป็นวงกลมเลยนะ คือยิ่งแบ่งน้อยขึ้นก็คล้ายๆวงกลมเลยก็คือ ค่ามันจะใกล้เคียงกับความเป็นจริงมากขึ้นนะครับผมนี่แหละก็คือเรื่องของแนวคิดที่เป็น Riemann sum นะครับผม จากการที่เราได้ค้นพบแล้วนะครับว่า Riemann sum มีค่าใกล้เคียงกับความเป็นจริงโคตรๆเลยนะครับทำให้เราสามารถที่จะรู้ได้ว่าเมื่อ delta x น้อยลงเรื่อยๆจนเข้าใกล้ศูนย์เนี่ยเราก็สามารถที่จะหาค่าที่ใกล้เคียงกับความเป็นจริงมากขึ้นนะครับผมแน่นอนนะครับมันก็จะมีทฤษฎีลิมิตที่สามารถที่จะ assume ได้ว่าการที่เราหา delta x ที่เข้าใกล้ศูนย์เนี่ยสามารถที่จะหาค่าพื้นที่ใต้กราฟจริงๆได้ในรูปแบบของ continuous หรือที่เรียกว่าเป็นรูปแบบของความต่อเนื่องนะครับ